ถ้าคุณปล่อยเขาไป เขาจะวนกลับมาหาคุณอีกครั้งไหม จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ช็อตตอบคำถามนี้กันค่ะว่า ถ้าตัวคุณปล่อยเขาไปซะ ความสัมพันธ์นี้จะวนกลับมาหาคุณอีกครั้งไหม ในใบแรกนะคะ ไพ่มันขึ้นหนึ่งถ้วย มันยังมีเยื่อใยต่อกันอยู่นี่ ใจของคุณน่ะ มีเยื่อใยกับเขาสูงมากนะคะ คือ คุณรักเขาอ่ะ คุณปล่อยเขากว่าที่คุณจะยอมปล่อยเขาไปได้ดูสิคะ คุณทุ่มเทไปมากกับความสัมพันธ์นี้ คุณปล่อยเขายากมาก วนเวียน จนมาในจุดเนี้ยที่คุณตัดสินใจว่าคุณจะเดินหน้านะคะ เพราะคุณไม่ไหว กับความไม่ชัดเจน ความคลุมเครือ แล้วก็ สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยมากๆก็คือ ความคิดของคุณเอง คุณอยู่ไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้มันอยู่กับความกังวลเกินไป ทีนี้หมอถามเลยนะคะว่า ถ้าคุณปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป มันจะมีโอกาสในการวนกลับมาหากันอีกไหม ไพ่มันขึ้นมาว่าคุณกังวลนะ คุณกังวลสูงมากเลยอ่ะ คุณกลัวว่าถ้าคุณปล่อยเขาไป เขาจะหายไปจากชีวิตของคุณ หรือกลัวว่าปล่อยเขาไป เขาจะไปมีคนอื่น แต่ขอโทษนะคะ ต่อให้คุณยังอยู่ เขาก็คุยกับคนอื่นไม่ต่างกัน ดังนั้นน่ะ ในจังหวะเนี้ย ถ้าคุณจะยังรอให้เขากลับมา รอให้เขาคุย หรือรอที่แบบว่า เออ สักวันนะอยู่ตรงนี้แล้วมันจะดีขึ้น หมอว่าคุณกำลังอยู่ในความเพ้อ เพ้อฝัน เพ้อเจ้อ เพราะว่าตัวเขา ยิ่งคุณแบบยอม ยิ่งคุณปล่อย เขาก็ยิ่งเหมือนกับ ละเลยอะ ละเลยความรู้สึกของคุณนะคะ เขาเหมือนไม่ให้เกียรติคุณ แล้วก็ ลืมความสำคัญของคุณไปเลยอะ ต่อให้คุณจะยังอยู่ เขาก็คุยกับคนอื่นได้เหมือนกันค่ะ ไม่ได้แปลว่าอยู่ตรงนี้แล้วเขา แล้วเขาจะเห็นค่าหรือว่าให้เกียรติเรามากกว่านั้นไม่มี แล้วถ้าถามว่าถ้าคุณปล่อยไปล่ะ อะไรจะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงในทิศทางไหนล่ะคะ เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ตัวคุณนิ่งขึ้น คุณเลือกในการไม่คาดหวังอะไรแล้ว แล้วคุณน่ะจะอยู่ใน part ของการกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง คือพอคุณสงบขึ้น คุณไม่วิ่งตาม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณรักตัวเองมากขึ้นค่ะ คุณโฟกัสที่ตัวเอง ความกังวลต่างๆที่มันเกิดขึ้น มันจะค่อยๆหายไป และตอนนี้ การที่คุณนิ่งและปล่อยไป มันเหมือนการที่คุณโยนความกังวลนี้ไว้ให้คนอื่น กลับเป็นตัวเขาค่ะ ที่กังวล กังวลว่าคุณจะทิ้งเขาไปแล้วหรือเปล่า กังวลว่าคุณจะตัดเขาไปแล้วหรือเปล่า แล้วถามว่าเขาจะมาวนมาหาคุณไหม เห็นไหม มันไม่ได้ขาดกัน ดังนั้นนะคะ ถ้าหากคุณกลัวการหายการถอย หรือการที่คุณคิดว่าถ้าคุณถอยออกไปแล้วเขาจะมีคนอื่นไหม ย้ำตรงนี้เลยตามไพ่บอกเลยคือ ต่อให้คุณอยู่ทนโทษ คนไม่มีใจยังไงเขาก็ไม่เอาเราค่ะ แต่ถ้าคุณน่ะเลือกในการที่จะให้เกียรติตัวเอง ชัดเจนในจุดยืนของตัวเองว่า สิ่งไหนที่คุณโอเค สิ่งไหนที่คุณไม่โอเค มันจะกลับกลายเป็นตัวเขาที่นึกถึงคุณ บางครั้งความใจดีของเรานะคะ มันให้กับคนที่มันไม่เห็นคุณค่า มันจะกลายเป็นความใจร้ายที่เรากำลังทำร้ายตัวเองนะคะ ลองทบทวนให้ดีค่ะ